ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับ ก็อยู่ในช่วงของเซียนจริงพระแท้กับอาจารย์สมานทองสามนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆอาจารย์สมานทองสามเนี่ยทำเทปหลวงพ่อเงินเนี่ยไว้นานแล้ว
ค่ะ
นะฮะผมพอดีเครื่องคอมมีปัญหาตอนนั้นมาอัดเทปกัน แล้วก็หาไม่เจอนะฮะจนตอนนี้เพิ่งกู้ไฟล์งานขึ้นมาได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ห้าชาย
ค่ะ
นะครับผมนะฮะซึ่งเป็นอ่าเป็นพิมพ์นิยม
ใช่ค่ะ
นะฮะต้องให้คุณผู้ชมรอติดตามนะฮะ
ค่ะ
ก่อนเข้าอาจารย์สมานทองสามขอฝากหนังสือดีๆไว้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มวางแผงแล้วนะฮะใกล้ๆแล้วใช่ไหมฮะมีอะไรบ้างครับคุณยี่หวา
ค่ะใกล้จะวางแผงแล้วนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นนิตยสารหรือว่าเรียกว่าแมกกาซีน
ใช่ครับ
นะคะ ตามเซียนส่องพระค่ะ อันนี้ก็วางแผงที่
ครับ
เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
ครับผม
สามารถซื้อได้เลยนะคะเล่มละ
ใช่ครับ
เจ็ดสิบ บาท
ฮะ
นะคะ อย่างที่บอกไปว่าก็พระเนี่ยแท้ทั้งเล่มนะคะเป็นการการันตีนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นคอนเซปต์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ของไม่ว่าจะเป็นทางรายการหรือหนังสือ
ครับ
นะคะ ว่าพระที่คุณผู้ชมได้รับไปเนี่ยจะต้องแท้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะอะไรครับ
นะคะ เพราะว่าเงินของคุณผู้ชมเนี่ยแท้
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเขาเรียกใช้หนี้ได้ตามกฎหมายนะคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพระที่ได้รับไปก็จะต้องแท้แน่นอน
เก็บไว้เหมือนทองคำนะฮะพระแท้เก็บไว้เหมือนทองคำมีโอกาสขึ้นแน่นอนนะฮะไม่ขึ้นก็ราคาทรงอยู่ดังเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็พระที่คุณผู้ชมเช่าบูชาไปจากหนังสือนะคะก็จะมีใบเขาเรียกเหมือนใบรับประกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ออกโดยนิตยสารของเรานะคะ ออกทางรายการของเราเองนะคะ ว่าคุณผู้ได้เป็นการยืนยันนะคะว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้เช่าบูชา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปจากทางทางร้านเรา
ฮะ
นะคะ ก็เป็นการยืนยันกันว่า
สบายใจทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะ เผื่อคุณผู้ชมอาจจะอยากจะเปลี่ยนมือนะคะ
ใช่ครับ
อยากจะกลับมาเขาเรียกว่าให้เราบูชา
ครับ
นะคะ ก็ลองติดต่อสอบถามกัน เป็นการยืนยัน
ใช่ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่อ่าสภาวะของเศรษฐกิจนะฮะราคาพระขึ้นเราก็ซื้อในราคาขึ้น
ใช่ค่ะ
ถ้าพระเขายังทรงตัวอยู่เราก็ต้องหักตามเปอร์เซ็นต์
อย่างที่บอกไปว่าพระเนี่ยพระแท้นะคะ
ฮะ
อยู่ที่ความพอใจซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
เพราะก่อนที่คุณผู้ชมจะเช่าบูชาเนี่ย คุณผู้ชมก็เล็งเห็นราคาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็มีการต่อรองถึงจะเช่าบูชากันเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่ามีการซื้อขายกันเนี่ย
ใช่ครับ
ก็อยู่ที่คุยแล้วก็ตกลง
แต่หนังสือเล่มนี้ต้องรีบซื้อเพราะอะไรครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพอซื้อไปแล้วเนี่ยพอซื้อหลังเขานิดนึงเนี่ย
พระหมด
พระที่ที่อยู่ในหนังสือหมดแล้วคนก็ซื้อไปแล้วนะฮะเพราะว่าเรามาลงแต่ละองค์เนี่ยมาไม่ซ้ำกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ราคาไม่สูง
นะครับผม ใช่ครับ
ค่ะ ฝากไว้สำหรับหนังสือ
นะฮะ ครับผมฮะก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาชมอาจารย์สมานคลองสามครับพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา
หลวงพ่อเงิน ครับผม
พิมพ์ขี้ตาห้าชาย
อ๋อพิมพ์ห้าชายนะครับผม
นะห้าชาย เราพูดมาเราเสนอไป
อ่า
ตั้งแต่สามชาย
สามชายครับสี่ชาย
สี่ชายห้าชายห้าชายอย่าง
ครับ
นะก็ขาดห้าชายผมก็โอ้ตะขิดตะขวงใจนะมันไม่ไม่สบายใจนะ
<laughs>
ไม่สบายใจที่ทำอะไรไม่ยังไม่บรรลุถึงจุดสำเร็จนะมันก็ไม่สบายใจ
ครับ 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 ครับ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอ่อมาออกรายการอีกทีหนึ่งเพื่อให้ครบนะ
ครับ
ทั้งสามชายสี่ชายห้าชายแล้วก็พิมพ์นิยมนะอีกสองแบบ
ครับ
นะอีกสองพิมพ์นะครับ
อืมครับผม
ก็จะได้สบายใจแล้วก็ยังแถมด้วยอีกวัดหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่ทุกคนเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้
อืมครับผม
นะครับ ก็คือวัดท่ามาไฟ
โอ้ครับผม
วัดท่ามาไฟเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ใหญ่
ครับ
ถ้าใครอยากดู รูปใหญ่เนี่ย
ครับ
ผมได้ไปติดรูปไว้ที่วัดบางคลานที่ศาลาหลวงพ่อนะฮะ
ครับผม
เวลาเราไหว้หลวงรูปหล่อหลวงพ่อเสร็จหันหลังกลับมาตรงกลางพอดี
ครับ ครับ
น่าจะมีรูปวัดท่ามาไฟพิมพ์ใหญ่
อ๋อเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงิน
นะครับอยู่ที่นั่น ครับ
ที่ออกที่วัดท่ามะไฟเลย
ท่ามาไฟ
นะครับ
และเดี๋ยวท้ายๆรายการผมจะคุยเรื่องวัดท่ามาไฟให้ให้ให้ฟังนะครับ
ครับผมนะครับวันนี้
ผมได้ไปมาถึงเลยนะครับนะ
อ๋อ อ่าเที่ยวนี้นะครับจะได้รู้ทั้งอ่าวัดบางคลานด้วย
ครับ ฮะ
นะครับแล้วเป็นอ่าพิมพ์รูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ออกวัดท่ามะไฟด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นตำนานมานานแล้ววัดท่ามะไฟ
ครับ
นะครับซึ่งอ่า บางท่านเล่นยังไม่ถูกยังเรียกไม่ถูกเลยว่าเป็นวัดไหน
อ่า ครับ
นะครับนะครับเดี๋ยววันนี้ได้กระจ่างแน่นอน
ครับผมครับผม
นะครับครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์ครับผม
เอ่อวันนี้เราก็มามาเริ่มต้น
นะครับ
เอ่อกันในพิมพ์ห้าชาย
ครับนะครับ
นะครับพิมพ์ห้าชายเนี่ยพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายที่ผมกล่าวไว้ทางด้านข้างต้นข่าวแรกข่าวแรกๆนะ
ครับ
ตั้งแต่สามชายใช่ว่าเป็นแม่พิมพ์เดียวกัน
อืมครับ
นะครับเป็นพระที่มีแม่พิมพ์เดียวกันถ้าใครติดตามตั้งแต่แรกนะสามชายสี่ชายนะ ก็จะรู้นะว่าเป็นแม่พิมพ์เดียวกัน ที่ที่มีเหมือนเพราะยังไงคุณเล็ก
อ๋อครับ ครับ
ดูตรงเส้นคอ
อ่าครับผม
นี่นะครับ นะฮะตรงเส้นคอ
ครับ
นะครับเห็นไหมมีเส้นเหมือนกัน
อืมครับผม
นะมีเส้นเหมือนกันนะครับ
นะครับเป็นเส้นเนื้อเกินขึ้นมาเลยนะครับ
มีเส้นเนื้อเกินขึ้นมาเหมือนกันเลยนะครับ
ครับผม นะครับ
สามชายสี่ชายห้าชายเหมือนกันนะครับมีเส้นตรงนี้
ถ้า ถ้าถ้าถ้าแฟนรายการได้ดูตั้งแต่อ่าสามชาย
ฮะ
นะครับสี่ชายที่อยู่อ่ามีทั้งใน YouTube แล้วก็รายการสด
อ่าใช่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 
นะครับจะคงจะจำได้
ใช่
นะครับอาจารย์จะบอกว่าอ่าเป็นอ่าคล้ายๆว่าเป็นหุ่นหุ่นเดียวกัน
ครับ ว่าหุ่นเดียวกัน
นะครับนะครับ
แต่ว่าถอดพอถอดจากหุ่นขี้ผึ้งแล้วเนี่ยชายจีวรนี่จะหลุดไป
ครับ ครับผม
หลุดไปก็จะเพิ่มเติม
ครับผมนะครับ
อ่าเพิ่มเติมบ้างขาดไปบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับผม อ่าตรงนี้ก็เลยมีเหมือนกันนะครับผม
อ่ามีเหมือนกันจุดที่เหมือนกัน
นะครับว่าเราจะไปช้าๆนะครับจะได้จะได้จะได้เข้าใจกันนะครับผม
นะฮะจุดที่เหมือนกัน นะฮะ
ครับ
อันดับแรกเลยหลวงพ่อเงินเนี่ยเราดูที่เบ้าตาก่อนเลย
ครับ อืม
เบ้าตาเนี่ยทำยังไงก็ไม่เหมือนนะครับดูฮะเบ้าตานะครับ
ครับ
ที่ผมว่านะ
ครับผม
เบ้าตาขวาใช่ไหม
ใช่ครับ
เบ้าตาขวาจะใหญ่เห็นไหมครับ ใหญ่และกว้างลึกลงไปนะตรงนี้จะลึกมาก
อืม ครับ เป็นหลุมลึกเลยนะครับ
นะฮะเป็นหลุมลึกนะครับ
ครับ
ถ้าของปลอมที่ถอดออกมาแล้วเบ้าตาจะตื้นนะ
ครับผม
คุณเล็กแล้วไม่ไม่มีขอบตาที่คมแบบนี้
ครับ
นะ
ครับ
พอเราดูปุ๊บก็ก็ไม่ถูกแล้วนะนะครับดูเบ้าตาเบ้าตาทางด้านขวา
ครับผม อื
นะเบ้าตาเม็ดตาจะใหญ่กว่ากลมแล้วก็เบ้าตาจะลึกกว่ามีขอบตา
อืมครับผม
นะครับ ส่วนตาซ้ายเนี่ย
ครับ
ตาซ้ายก็จะสูงขึ้นมาและเบ้าตาจะเล็กกว่า
อืม
นะ
อืมครับผม
มีขี้ตา
ครับ
นะมีขี้ตาเป็นเม็ด
อ่าเป็นที่มาของชื่อเลยนะครับ
นะ นะฮะเป็นชื่อพิมพ์ขี้ตานะครับบางองค์ก็
เป็นพิมพ์ขี้ตา นะครับ
มีเม็ดเดียวแต่เม็ดเดียวเนี่ย
ครับ
เป็นพิมพ์ที่ ทุกองค์ต้องมี
ครับ
นะครับส่วนทางด้านขวาเนี่ยมีบ้างไม่มีบ้างไม่แน่นะบางบางอาและติดหรือไม่ติด
อืมแล้วแต่ติดหรือไม่ติดนะครับ ครับผม
บางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มี
ครับผม
นะครับส่วนอ้าวถัดลงมาถัดลงมาก็คือจมูกนะจมูกจะโตเห็นไหมครับมาจมูกจะโตเหมือนจมูกชมลูกชมพู่ผ่าซีก
ครับ อืมครับผม ครับ
นะ นะฮะแล้วเราก็มาดูตรงปาก
ครับ
ตรงปากนะครับปากทางด้านขวาจะสั้น แต่ต่ำกว่า
อ่า ครับผม
นะครับพอพอถึงปากจะต่ำกว่าพอไปทางด้านซ้ายก็จะยาวขึ้นไป
นะฮะ ครับ
แล้วก็เฉียงขึ้นไปเข้าไปในแก้มเลย
อืมครับผมครับ
นะฮะเข้าไปในแก้มเป็นอย่างนี้ทุกพิมพ์
ดูตามรูปเลยนะครับผม
นะครับเข้าไปในแก้มเลยนะครับ
นะครับ
ถ้าติดชัดๆบางองค์ตรงกลางของปากล่างเนี่ยจะเป็นรูปขยัก
ครับ อ๋อ
นะครับ นะครับจะเป็นรูปขยักถ้าติดชัดๆนะ
ครับ ครับ
น่าจะเว้าลงมาตรงนี้เหมือนคนแก่
อืมถ้าภาษาภาษาวัยรุ่น
เมื่อ อืม
ภาษาวัยรุ่นเหมือนว่าหลวงพ่อยิ้มที่มุมปากเลย
นะยิ้มที่มุมปาก
นะครับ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 ภาษาวัยรุ่นเลยนะครับ
<laughs> ใช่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  ใช่ใช่ยิ้มยิ้มที่มุมปาก
นะครับ ครับผม
นะครับยิ้มที่มุมปาก
จะได้จะได้ช่วยความจำนะครับเพราะว่าอันนี้อันนี้คือเป็นเป็นเอ่อหลักเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้เราได้จำพิมพ์พระได้นะครับผม
ฮะ ครับ อ่าได้ใช่ใช่ใช่
นะครับ
นะคางต่อมาดูที่คางคางเหมือนคางคนคือคางต้องยื่นออกมาข้างหน้า
ครับ
นะคางจะยื่นออกมาเพราะหลวงพ่อเนี่ยแก่มาก
ครับ ครับ
แก่มากฟันไม่มีพอเราหุบปากลงไปหรือยิ้มคางก็จะออกมาเลย
อื
นะครับเหมือนคนแก่ไม่มีฟันหน้านะครับ
มนะครับ ครับผม
อ่าคางก็จะยื่นออกมาเหมือนคางคนคางก็จะโยมาทางด้านขวา
อืม ครับ
เล็กน้อยนะทุกองค์เหมือนกันนะครับจะโยมาทางด้านขวา
ครับ อืม
ใต้คางเนี่ยทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะต่ำลงไปนะ
อืม
มันนูนเอาตรงด้านขวาเหมือนนั่งเอียงเอียงเหมือนปากเอียงเอียงนะครับ
ครับ อ๋อครับผม
นะครับต่อมาเรามาดูที่ชายสังฆติ
นี่เลยครับ
นะครับชายจีวรโทษทีชายสังฆติเออชายจีวรชายจีวรเขานับกันฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
นับกันฝั่งนี้
ฝั่งขวาหลวงพ่อนะครับ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ครับผม
นะครับห้าชายถ้าสี่ชายก็จะเป็นเส้นเล็กๆหนึ่งสองสามสี่เป็นเส้นเล็กๆไม่เหมือนห้านะ
ครับ ครับผม
ห้า ห้าห้าชายเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชาย
ครับ อืม
นะฮะชายจีวรไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ผู้ที่ติดตามทาง YouTube เนี่ยก็เปิด เวลาเปิดดูตามได้เลย
ดูตามได้ ครับผม
เปิดเนื้อเปิดสามชายนะก็ดูก่อน
สามก่อนครับ ครับ
แล้วก็มาดูสี่ชาย
ครับผม
แล้วค่อยมาดูห้าชายอันสุดท้ายนะครับ
ครับ ครับผม
เราถึงจะเข้าใจ
ครับผม
นะครับถึงจะเข้าใจว่าห้าชาย
นะสามชายก็จะเป็นเอ่อมีมีเส้นใหญ่อยู่ตรงกลางหนึ่งเส้นแล้วก็เส้นเล็กสองเส้นข้างบนล่างนะครับถ้าจำจำง่ายๆนะครับผม
ใช่ ใช่สองอ่าบนล่างนะครับอ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
นะครับ
ใช่ถ้าถ้าสี่ชายก็เป็นเส้นเล็กสี่เส้น
เส้นสี่เส้นเลยนะครับ
สี่เส้นแต่สี่เส้นเนี่ยเส้นนี้จะไม่ติดแขนนะ
ครับผม
นะฮะสี่ชายนึกออกไหม
นะครับจะจะก่อนถึง
อาจะ
ขาดก่อน
อาจะจะงอเข้าไปทางนี้สี่อันนะครับ
ครับผมครับผม นะฮะ
สี่ชาย
ครับ
นะครับอ่ะเรามาดูชายเนี่ยพอละห้าชายเส้นจีวรคู่นี้
ครับ
เส้นนี้ก็จะวิ่งเข้าไปหายไปตรงซอกแขน
ครับ
นะครับ อีกเส้นหนึ่งออกมาคู่กันแต่มาแยกตรงนี้
ครับ
แยกตรงนี้แล้วก็จะเลยเข้ามาติดที่แขน
ครับผม
ห้าชายจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าสี่ชายไม่ติดแขน
ฮะ ครับ
นะครับจะ
สีชายจะโค้งขึ้นไป
อาจจะโค้งจะโค้งหายไปเหมือนกัน
ครับผมครับ
นะครับเหมือนกัน ส่วนส่วนตรง <coughs> ตรงมือเนี่ยตรงลำแขนเนี่ย
ครับ
ลำแขนก็เหมือนกันนะครับ
ฮะ
คือจะต้องเว้าตรงนี้
ครับผม
แขนจะล่ำใหญ่ลงมาใช่ไหม
ครับ
พอมาถึงตรงนี้ แขนท่อนล่างจะคอดแล้วยกขึ้นไปมีข้อมือ
ถึงข้อมือ ครับผม ครับผม
มือประสานกัน
อืม
นะมือประสานกัน
ครับ
ตรงกลางที่เราประสานกันตรงนี้จะเป็นหลุมเล็ก
อ่าครับผม
อาจจะเป็นหลุมลึกเลย
ครับ
จะเป็นหลุมลึกพระองค์นี้เป็นพระที่สมบูรณ์นะเป็นพระที่สมบูรณ์
นะครับ
จุดสำคัญนะ
ครับอ๋ออันนี้สำคัญนะครับจำดีๆเลยนะครับ
จุดสำคัญ จุดสำคัญจำดีๆทุกพิมพ์เลยที่บอกมาเป็นจุดสำคัญ
ครับ ครับ
จุดสำคัญคือปลายสังคติ
อืม
ปลายสังคติทุกองค์จะต้องเว้าลงเข้ามานิดนึง
ครับ
เว้าเข้ามานิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีเส้นลางๆลางๆนะครับ
อืมทั้งสองข้าง อื ม
ที่บอกว่า เหมือนกับพระนั่งสมาธินะครับพาดสังคติแล้วนำมือเนี่ยไปวางไว้บนสังฆติ
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้น เขาทำพิมพ์ออกมาสังฆติจึงต้องลาดลงไปแล้วก็หายไปตรงมือ
อืมครับผม
นะครับถ้าเผื่อพระองค์ใดที่เคยบอกเป็นประจำนะครับที่ท่านดูหรือท่านมีอยู่นะครับ
ครับ ครับ
สังฆติเสมอกับมือหรือสูงกว่ามือนะค่อนข้างจะไม่แท้
ครับ
นะเพราะถอดออกมาแล้วเนี่ยเส้นนี้จะหายไป
อ่าครับผม
นะครับดูไหมพอเห็นลำไหลอันนี้ทำยากนะครับ
ครับ ครับ
ทำยาก นะครับ ทำยากมากนะฮะ นี่ครับ อ่ามาอีกที่หนึ่งตรงสังกติ
ครับ
พอสังกติพอพาดลาดลงมาใช่ไหมพอตรงจีวรเส้นนี้ใช่ไหมจะเว้าหายไปนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
แม่พิมพ์ก็จะหลบจีวรจะเว้าไปนิดหนึ่ง นะ
อืม
ทุกองค์เป็นอย่างนี้
นะครับ
นะครับทุกองค์เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเป็นหลักใหญ่ๆเป็นหลักใหญ่ๆที่เราที่เราต้องต้องดูนะพิมพ์
นะครับ
ครับผมนะฮะเราต้องติดตามมันต่อนะครับพิมพ์ห้าชายหลวงพ่อเงินนะฮะถือว่าเป็นพิมพ์สำคัญแล้วก็ อ่าเทปใหม่ๆเลยนะฮะแฟนรายการถามมันเยอะนะผมก็อยากนำเสนอสิ่งใหม่ๆให้คุณผู้ชมนะฮะแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
ดูของเก่าก็ดีของใหม่ก็ได้เพิ่มเติมอันนี้เป็นพิมพ์ห้าชายเพราะ
ค่ะ เพราะว่าบางทีแฟนรายการเรามีเพิ่มขึ้นเพิ่งเคยชมรายการเป็นครั้งแรกนะคะก็อาจจะอยากดูข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
หรือแฟนรายการเก่าที่เป็นแฟนรายการลูกค้าประจำเนี่ยก็เหนียวแน่น
ครับ
โอ้โห ถือว่า
ใช่ครับ
ให้เขาเรียกว่าให้ให้การสนับสนุนนะคะเพราะว่าบางทีบางท่านดูรายการเรามาเนี่ยพี่กบ
ครับผม
หกเจ็ด ปีแล้วยังบอกโอ้โหก็ยังติดตามชมอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างบางทีถ้าดูซ้ำเนี่ยเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนกับเตือน
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
หรือว่า คุณผู้ชมจะได้จำแม่นขึ้นนะคะสำหรับการดูพระเก่าเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าดูยากจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ยุคปัจจุบันเนี่ยมีทำเก๊เสริมเพิ่มเติมกันเนี่ยเยอะมากๆแล้วเก๊ใกล้เคียง
ครับ คืออย่างที่บอกคุณยิหวา พระใหม่อ่ะพระเก่านี่ฮะถ้าคุณผู้ชมเก็บแท้ได้แล้วเป็นพระเก่าพระแท้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อนาคตคือคือเป็นสมบัติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นสมบัติแก่ลูกหลานเราอยู่แล้วนะฮะเผื่อภาคหน้าภายหลังเนี่ยเราเกิด
ค่ะ
สิ้นชีวิตหรือเสียชีวิตนะคนเราต้องเสียชีวิตทุกคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ เราได้บอกลูกอาลูกหลานเนี่ยพอหยิบพระขึ้นมาเนี่ยต้องเขียนไว้นะฮะองค์นี้พ่อซื้อมาเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ห้าหมื่นบาท
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะขึ้นเป็นแสนหรือหลายแสนหลายแสน
ค่ะ
นะฮะ เขาจะได้รู้ราคาก่อนนะฮะแล้วเป็นพระแท้พอเราเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ลูกเข้าไปเนี่ยเป็นเงินเขาได้
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าพระเก๊เราเก็บไว้อีกห้าสิบปีเราเสียชีวิตไปลูกมันจะโอ้โหพ่อเก็บพระเก๊มาทั้งชีวิต
ก็ไม่มีราคา
ไม่มีราคาฮะ
นะคะต่อให้เก็บอีก ยี่สิบสามสิบปีก็
เหมือนเก็บทองคำฮะ
ก็ไม่มีราคาค่างวด
ใช่คุณยิหวาใช่ฮะ
ค่ะ
นะฮะดังนั้นก็แนะนำครับการเช่าบูชาหรือจะเก็บพระเครื่องหรือการเล่นพระเครื่องพระบูชาเนี่ยเล่นแท้เลยครับจะเป็นพระใหม่ก็ดีแต่เล่นแท้เนี่ยออกจากทางวัดโดยตรงมีโค้ดมีเลขพระใหม่ในวันนี้คือ
ค่ะ ค่ะพระเก่าในวันข้างหน้า
ใช่ครับพระราคาถูกในวันนี้
ค่ะ ก็จะมีราคาในวันข้างหน้าอย่างยกตัวอย่างอย่างที่หวาบอกไปเรื่องหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะคะ
ครับผมฮะ ครับ
ที่เราเปิดให้จองตะกรุดรุ่นแรกนะคะ
ครับ
เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อคูณนะคะคุณผู้ชมอภิมหาเศรษฐี
ครับ
เหรียญทองคำรุ่นแรกนะคะตอนนี้ราคาหลัก สองแสน ขึ้นไปนะคะ
ใช่ครับ
สองแสน นี่หาเช่าไม่ได้นะคะเขาจะสร้างแค่เก้าเหรียญเท่านั้น
เขามาขอซื้อเบอร์หนึ่งผมสามแสนผมยังไม่ขาย
อืมค่ะเพราะว่าล่าสุดเห็นอพอดีอันนี้สอบถามทางแถวบริแวกที่วัดแล้วก็หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟัง
ฮะ ฮะ อันนั้นคือเบอร์เบอร์หลักๆเบอร์ฮะ
ใช่ค่ะหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังเองนะคะว่าปีก่อนเนี่ยแสนห้า
ครับ
นะคะมาปีนี้เนี่ยสองแสนนี่มีคนจะเช่านะคะแต่หาเหรียญไม่ได้
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะอย่างที่บอกไปว่าก็ถือว่ามาแรงจริงๆนะคะแล้วก็เป็นอย่างที่พี่กบบอกเลยว่า
ครับผม
พระขนาดนี้ยังไม่เก่ามากนะถือว่ามาแรงก็อนาคตเนี่ยค่อนข้างอย่างที่บอกไปว่าเก็บไว้เนี่ยราคาอาจจะเขาเรียกว่าราคาขึ้นขยับแพงแน่นอน
ใช่ครับ ครับ ฮะ
ค่ะ
ก็คือพระใหม่ในวันนี้คือพระเก่าในวันข้างหน้าและหลวงพ่อครูวรปัญโยเนี่ยจัดสร้างวัตถุมงคลเนี่ยไม่เยอะนะครับจัดสร้างก็มีจำนวนจำกัดแล้วก็มีโค้ดเรื่องหมายเลขคือการเล่นนะแล้วก็จะมีแนวโน้มข้างหน้าเนี่ยจะจัดสร้างหนังสือมาเป็นทำเนียบรุ่นของทางวัดคือการจะเล่นหานี่ง่ายขึ้นเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะชัดเจน ค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อหนังสือมาดูอ๋อนี่ของรุ่นนี้มีเท่านี้รุ่นนี้คือชัดเจนนะครับทางวัดนี่ทำอะไรชัดเจนนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็ขอพักกันสักครู่นะฮะมีสิ่งดีๆรอท่านอยู่ในข้างหน้าครับพักสักครู่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ